สวัสดีครับ การเปลี่ยนวันเดือนปีเกิด เราจะต้องทำการจดวันเดือนปีเกิดของเก่าเอาไว้ก่อนนะครับ หรือไม่ก็ถ่ายรูปเอาไว้ก่อน ก่อนที่จะเปลี่ยน เพราะว่าเมื่อเปลี่ยนไปแล้ว ผมลองอัปโหลดวิดีโอขึ้น YouTube นะครับ ปรากฏว่าจะขึ้นตัวแดงมาว่าผู้ใช้ไม่ใช่เจ้าของ ไม่มีสิทธิ์ในการจัดการวิดีโอนะครับ และจะไม่สามารถอัปโหลดขึ้นได้นะครับ แต่เราสามารถอัปโหลดซ้ำๆประมาณสัก สามสี่ ครั้ง ก็จะสามารถอัปโหลดได้ครับ แต่ถ้าหากว่าเรากลับมาเป็นวันเดือนปีเกิดของเดิม ก็จะสามารถอัปโหลดโดยไม่ขึ้นตัวแดงอีกครับ ผมจะขอเปลี่ยนวันเกิดใน Gmail ครับ ใน Google ครับ ผมก็จะเมื่อเรามีการแจ้งวันเกิดผิดไปนะครับ เราก็สามารถแก้ไขวันเกิดให้ถูกต้องได้นะครับ ก็พิมพ์คำว่าแก้ไขวันเกิดนะครับ ว่าแก้ไขวันเดือนปีเกิด Gmail ครับ แก้ไขวันเดือนปีเกิด Gmail นะครับ พิมพ์เข้าไปครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ผมก็จะคลิกแก้ไขข้อมูลบัญชีเบื้องต้นของคุณนะครับ จากนั้นก็จะมีข้อมูลให้อ่านนะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไร วันเกิดนะครับ หากคุณมีวันเกิดระบุอยู่ในบัญชีของคุณนะครับ สามารถอัปเดตวันเกิดใหม่ได้นะครับ ผมจะเปิด Google Plus ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะเขาบอกว่าให้วางเคอร์เซอร์ที่มุมซ้ายนะครับ เพื่อเปิดเมนูหลักของ Google Plus คลิกโปรไฟล์ คลิกเกี่ยวกับที่ด้านบนสุด ใต้ส่วนข้อมูลพื้นฐานให้คลิกแก้ไขครับ ก็เข้าไปเลยครับ คลิก Google Plus จากนั้นก็คลิกโปรไฟล์ตรงนี้ครับ คลิกเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ มุมฝาบนจะมีคำว่าเกี่ยวกับนะครับ คลิกคำว่าเกี่ยวกับ จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีวันเกิดแล้วนะครับ วันเกิดก็ควรจะใช้วันเกิดที่เป็นจริงๆของเรานะครับ ก็จากนั้นเมื่อเจอวันเกิดแล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนวันเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิดใหม่ครับ จากนั้นผมก็จะคลิกตรงดินสอตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือวันเกิดนะครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้ครับ ตัว i นะครับ i พิมพ์เล็กนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ถ้าต้องแก้แก้ไขวันเกิดนะครับ ไปที่บัญชีของฉันคลิกครับ วันเกิดของคุณช่วยให้ Google Plus ทราบว่ามีอายุถึงเกณฑ์ไหมครับ ก็เข้ามาอ่านได้นะครับ ตรงนี้แชร์วันแวดวงของคุณ มีการตั้งค่าการแชร์ให้คนรู้วันเกิดของเราก็ได้นะครับ ให้ใครเห็นบ้างก็ได้นะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ แต่ผมจะไม่นะครับ อ่า ผมจะคลิกตรงดินสอนะครับ ก็จะขึ้นอัปเดตวันเกิดแล้วครับ ผมก็จะเอาเป็น ยี่สิบสอง นะครับ คลิกดับเท้าครับ เลือกตุลา อ่า เดือนตุลาคมนะครับ ก็ใครอยากจะอัปเดตวันเกิดเป็นวันที่เท่าไหร่ก็ทำได้ตรงนี้แหละครับ แต่ก็ขอบอกว่าควรจะใช้ของจริงนะครับ เพราะเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาก็จะจะต้องตรงกับเอกสารนะครับ ดังนั้นควรจะใช้วันเดือนปีเกิดที่เป็นของจริงนะครับ ปีเกิดครับ คลิกเอาที่ on program ครับ คลิก accessory ครับ คลิกเครื่องคิดเลขครับ อ่า ผมเกิดปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ของเมืองนอกกับของประเทศไทยจะห่างกัน ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีนะครับ เราก็เอาปีพศตั้งครับ ลบด้วย ห้าร้อย นะครับ สี่สิบสาม ปีครับ จากนั้นก็คลิกเท่ากับครับ เท่ากับว่า สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ถ้าพศสองพันห้าร้อยห้า ถ้าพศสองพันห้าร้อยห้า ก็จะเท่ากับคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองครับ ผมก็จะแก้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับ เอ่อ ถ้าจะใส่ สองพัน ประเทศไทย ภาษาไทยได้ไหมครับเนี่ย ส่วนปีเกิดนี่ไม่รู้ว่าจะใส่เป็นภาษาไทยได้หรือเปล่าครับ จะลองใส่เป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราใช้คำว่าตุลาคมมันเป็นคำภาษาไทย มันก็น่าจะใช้เป็นพศของคนไทยครับ สองพันห้าร้อยห้า นะครับ จากนั้นก็คลิกอัปเดตครับ ป้อนวันเกิดที่ถูกต้อง หมายความว่าไม่ได้นะครับ ตรงนี้ เราจะต้องใช้ เอ่อ เป็นคริสตศักราชครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับ จากนั้นคลิกอัปเดตครับ ยืนยันวันเกิดครับ คุณอายุ ห้าสิบสาม ปีถูกต้องไหมครับ ยืนยันครับ ถูกต้องก็ยืนยันไปครับ กำลังอัปเดตนะครับ วันเกิดของคุณนะครับ จากนั้นผมก็จะคลิก refresh ตรงนี้นะครับ reload this page ครับ อ่า ก็จะขึ้นมาวันเกิดแล้วนะครับ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้า พอมาถึงตรงนี้เขาจะแปลงเป็นพศ จากคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เขาก็จะแปลงออกมาเป็น สองพันห้าร้อยห้า นะครับ โดยการบวกด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี ก็เป็นระยะห่างระหว่างพศกับคศ เมื่อเราทำเสร็จเขาก็จะแปลงเป็นภาษาไทยตรงนี้นะครับ การอัปเดตวันเดือนปีเกิดก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ